เอ้า พี่น้องเอ๋ย ชั่วโมงเดียวกันหลังจากหิมะตกแล้ว ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าได้แน่ 2 ทุ่ม 15 แดดออกแหมเบิ่งดูนั่น ตะกี้มืดมิดปานหยังหิมะตก อัน ลูกเห็บตกก่อนไหม พอลูกเห็บตกแล้ว อยู่ดีๆกลายเป็นหิมะตกอย่างหนักเลย บาดที่นี่บางนึงนั่นมืดหนาว บาดนี้แดดออกว่ะงามปานหยังมึงดู โอ้โอ้โอ้โลกเปลี่ยนไปเนาะบัดใดเนาะเป็นไปทั่วแล้วโลกนี่ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย อันที่เห็นขาวๆอยู่ทั้งเทิงนี่หลอดไฟที่นี่ ตายบ่คิดว่าไอ้แดดสิออก จังไดมืดอื้อตื้อแดดออกสว่างสดใสฟ้าหลังฝนเคลื่อน เขาว่าลุงกินน้ำนั่นล่ะนะ เฮ้อในชั่วโมงเดียวกันเป็นได้สามอย่างพี่น้อง ฝนตกหิมะตก ลูกเห็บตกแดดออกโอ้ยสี่อย่างพุ่นละแหม โอ้ย ก็ย้อนโลกมันเป็นไปทั่วนั่นล่ะก็ย้อนคนตายย้อนบักโควิดหลายนั่นล่ะ มันก็สิเป็นแนวนี้ตั่ว เอ้าเบิ่งบรรยากาศไปเอาได้แต่เบิ่งละไป ลูกชิ้นก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้วดอก <laughs> เงินหลาย <laughs> หมดปัญญา <laughs> โอ้ย ออกไปข้างนอกหนาวๆนี่นี่แดดจังซั่นน่ะเมื่อกี้นี่ไปเอาบักพริกเข้ามา <laughs> หนาวเกือบตายบักพริกก็สิตายแล้วแหละไอ้ที่เห็นนี่บ่แม่นต้นบักกูดเด้อต้นบักส้ม ปลูกไว้ในบ้านก็อยากหัวอยากหัวชีวิต <laughs> หัวซะเถาะ <laughs> โอ้